สำหรับมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มนะครับผม หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อครับบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อบ่แม่นเซาเลี้ยงนะครับบ่เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาว่าหรือว่าทักส่วนตัวหรือโทรส่วนตัวมาครับมาถามว่า มีวิธีแก้ไขบ่ครับช่วงนี้หน้าฝน ยุงหลายมีวิธีแก้ไขบ่จังซี่นะครับผม ผมใช้ระบบไฟโซลาร์เซลล์นะครับไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟบ้าน เสริมกันไป ถ้าเป็นไฟ ถ้าเป็นไฟโซลาร์เซลล์ก็จะประมาณนี้หลอดประมาณนี้ถ้าในในในแอป จากที่ผมใช้ระบบแสงสว่างนี่แล้วผมรู้สึกว่าอยู่คอกผมเนี่ย กันยุงได้บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่บ่ถึงร้อยครับอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับ ครับ สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มนะครับผม หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อครับบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อบ่แม่นเซาเลี้ยงนะครับบ่บ่ได้ขายหมูถิ่มเบิดนะครับ ก็คือเนื่องจากโทรศัพท์ผมมีปัญหาครับก็คือว่าง่ายกับพังนั่นแหละครับ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งพอดีมีคอนเทนต์หลายอยู่ครับอันนี้คือ พอดีเห็นพี่น้องคอมเมนต์มาว่าหรือว่าทักส่วนตัวหรือโทรส่วนตัวมาครับมาถามว่า มีวิธีแก้ไขบ่ครับช่วงนี้หน้าฝน ยุงหลายมีวิธีแก้ไขบ่จังซี่นะครับผม ก็คือบางคน อาจจะศึกษามาในหลายรูปแบบนะครับบางคนศึกษามาได้หลายรูปแบบก็คือถ้าถ้าเฮาจุดไฟเกิดควันบางเทื่อบางเทื่อมีแม่ม่านแม่ท้องจังซี่ครับอาจจะเกิดปัญหาในส่วน มีปัญหากับลูกในท้องก็ได้จังซี่ครับผมอันนั้นอันส่วนนั้นเดี๋ยวรูปแบบของคอกผมนะครับผมจะบ่ได้แนะนำกันแบบนั้นก็ได้ครับแต่ว่าถ้าถ้าเฮาไปอยู่ทงอยู่นะครับอยู่ทงอยู่ไทยแล้วมีไฟหรือว่าบ่มีไฟแล้วครับเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะเป็นประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมจะมาบอกเรื่องนี้แหละครับมื้อนี้ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับแล้วก็อีกช่องทางหนึงก็คือทาง เพจ Facebook ครับเพจ Facebook หมูป่าท่งนาฟาร์ม พี่น้องอยากรู้ส่วนใดหรือว่าอย่างใดจังใดครับผม ถ้าเข้ามาส่วนนั้นก็ได้ครับจะได้บ่เสียค่าเงินหรือว่าสายด่วน บ่อยากรอก็โทรเบอร์สายตรงก็ได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หก แปดครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าอยู่อยู่คอก อยู่คอกผมเนี่ยผมใส่ระบบแบบใด ถามว่ากันยุงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ผมเอาเป็นว่าจัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันครับ เพราะว่าหยังก็คือบ่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเกินจริงโพด ผมเอาประสบการณ์มาเว้าดีกว่าครับบ่อยากเอาทฤษฎีมาเว้าฮะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าผมใส่ระบบแบบใดนะครับผมใส่ระบบแบบใดก็คือ เบื้องต้นนะครับถ้าของคอกอยู่คอกผมนะครับอยู่คอกผม ผมใส่ระบบ ผมใส่ระบบไฟโซลาร์เซลล์นะครับไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟบ้าน เสริมกันไปคือยังอันนี้คอกคอกส่วนตัว สามสี่คอกจังซี่ครับ ผมจะใส่ไฟ ไฟแสงสว่างจังซี้ ถามว่าไฟไล่ยุงได้บ่ดีบ่ ถามว่าไฟไล่ยุงจะใช้ในระดับหนึ่งครับ เป็นไฟที่ซอยในระดับหนึ่งนะครับบ่ได้ซอย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าผมก็ใช้มาคือกัน ถามว่าของผมเอาเป็นวัด เอาเป็นไฟไฟบ้านแล้วก็ผสมกับไฟโซลาร์เซลล์ครับผมคือยังอย่างในในคลิปเนี่ยถ้าเป็นไฟ ถ้าเป็นไฟโซลาร์เซลล์ก็จะประมาณนี้หลอดประมาณนี้ถ้าในในในแอป ซื้อของช้อปปิ้งทั่วไปนะครับก็จะอยู่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อยนี่แหละครับผมถ้าเป็นไปได้ก็เอาเป็นระบบที่เป็น auto นะครับแต่เป็น auto ถ้าบ่แม่น auto เขาต้องมาเที่ยวปิดเปิดจังซี่ครับเสียเวลาเขา เนี่ยจังจังตัวเนี้ย ผมซื้อมา ประมาณ เจ็ดแปดร้อยอยู่แล้วตัวนี้ถามว่าแพงบ่แพงครับเพราะว่า แต่ว่าเขาก็สว่างหลายนะครับสว่างหลายก็คือคุ้มอยู่ครับคุ้มอยู่ก็ใส่เป็นระบบ auto พร้อมจังซี่นะครับความสว่างอันเนี้ย บอกง่ายๆอยู่คอกผมเนี่ยผมใส่แสงสว่างไล่ยุงออกนะครับผมใส่แสงสว่างไล่ยุงออกเพราะว่าหยัง ผมรู้สึกว่าบางคอกหรือว่าจากผมก็เบิ่งคลิปหลายๆให้กันนี่แหละครับผมก็เบิ่งคลิปหลายๆให้กันบางคนก็บอกว่าถ้าเขาจุดไฟ ให้ยุงจุดไฟที่สร้างควันให้ยุงจังซี่แหมครับพี่น้อง ถ้าจุดนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องถ้าเป็นแม่มันถ้าเป็นแม่มันที่ใกล้คลอดหรือว่า ดีท้องอยู่แล้วสิครับมีปัญหาจะมีปัญหาในส่วนนั้น ผมก็เลยตัดปัญหาไปครับผมก็เลยตัดปัญหาไปผมเนี่ยก็ยังเดี๋ยวสิพามาเบิ่งแม่ท้องเนี่ย ตอนนี้ก็ยังท้องทับผมจุดไฟก็อาจจะมีปัญหาเนาะบอกง่ายๆกับเพิ่นก็เว้าให้ย้านเฮาก็เฮาก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนี่แหละครับแต่ว่าคือผมใส่ระบบนี้แล้ว จากที่ผมใส่ระบบแสงสว่างนี่แล้วผมรู้สึกว่าอยู่คอกผมเนี่ย กันยุงได้บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่บ่ถึงร้อยครับอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้ายุงหลายถ้ายุงหลายเราสังเกตจากใดจากหมูในคอก จากหมูในคอกนะครับเพราะว่าช่วงนี้จากเข้าพรรษาไปเนี่ยครับ หมูเขาจะพัดขนจะทายขนไหมครับ เป็นโอกาสดีเลย <laughs> ของของของยุงลายของยุงป่าเขาเนี่ยครับ เขาสามารถเข้าไปกัดได้แต่ว่าถ้าช่วงที่เขาพัดขนแล้วขนขึ้นมาใหม่เนี่ยอันนั้นก็เขาบ่ได้แล้วเขาบ่ได้ก็คือจังแมงวันเนี่ยแหละครับเขาบ่ได้คือกันแต่ว่าช่วงเนี้ยหมูเขา ประจวบเหมาะกับทายขนพร้อมก็เลยเป็น เป็นสิ่งเล่าเป็นล่อให้ยุงเข้ามาใกล้คอกได้แล้วอีกอย่าง คอกเขาแฉะบ่ ชื้นบ่ มีแหล่งน้ำใกล้เฮาบ่จังซี่ครับ อันนี้คือคือคือต้องต้องใส่ใจแน่แน่นะครับผมบางคอกเพิ่นก็อาจจะใช้ระบบ มุ้งครอบเบิดเลยจังซี่ครับแต่ว่า ถ้าเป็นมุ้งครอบถ้าเป็นหมูหมูป่าลูกผสมเลือดร้อยหรือว่าอิหยังก็ช่างครับ ส่วนมากถ้าเป็นชายมุ้งเขาเข้าไปครับตาข่ายเข้าไปครับ ผมรู้สึกว่าหมู หมูจะกัดนะครับ <laughs> หมูจะดึงจะกัดนะครับ เพราะว่าปกติแล้วอั่นตอนลำพังแค่ไม้ที่อยู่คอกผมเนี่ย ก็บ่ค่อยเหลือครับก็เรียกว่า ถ้าเรา มีมีทุนแหน่จักหน่อยบ่ต้องลงทุนหลายครับบ่ต้องลงทุนหลาย คือใส่ใส่ไฟแสงสว่างเราก็ได้ครับซื้อ เอ่อลงทุนทีละห้าร้อย สองร้อย สามร้อยเอียงก็ว่าไปครับผม ก็คือเอาเป็นไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้ครับก็จะประหยัดถ้าเราผู้ใดอ่าถ้าคอกพี่น้อง อยู่ทุ่งนา ถ้าคอกพี่น้องอยู่ทุ่งนาเขาก็ เอาเป็นโซลาร์เซลล์ก็ได้ครับผมประหยัดไฟประหยัดเงินก็ได้เดี๋ยวผมพามาเบิ่งโซลาร์เซลล์ของผมอีกชุดหนึ่งเนี่ยอยู่เนี่ย อันนี้คือเป็นโซลาร์เซลล์นะครับเป็นโซลาร์เซลล์พอดี เพิ่นเอาถิ่มอยู่ข้างทาง <laughs> ผมก็เลยเอามาแปลงใส่อันนี้เป็นไฟที่ไฟส้มที่กระพริบอยู่ข้างทางไหมพี่น้อง เพิ่นถอดถิ่มผมก็เลยเอามาแปลงใส่ครับโซลาร์เซลล์ตัวนี้ผมอันนี้เป็นก็เลยเกิดเป็น เอ่อตัวนี้เป็น auto นะครับหกโมงถึง ถึงได้ถึงประมาณตีหนึ่งตีสองนี่แหละครับบ่โดนถ้าเป็นโซลาร์เซลล์แต่ว่าถ้าเป็นไฟบ้านนี่อย่างผมเนี่ยผมเอาเป็นไฟบ้านนะครับชุดเนี่ยเป็นไฟบ้าน อันนี้คือไฟบ้าน ผมตั้งเวลาปิดเปิดเอานะครับถ้าเป็นชุดเนี่ยผมตั้งเวลาปิดเปิดเอา ก็คือผมจะเปิดประมาณทุ่มหนึ่งแล้วก็ปิดประมาณ ตีสี่เฉยๆครับ ผมจะใส่ตั้งเวลาปิดเปิดเอาผมจะบ่แม่นว่าลุกมาเปิด <laughs> ลุกมาปิดจังซี่อันนั้นคือเขาสั่งเขาสั่งงานให้เฮาแล้วเขาสั่งงานให้เฮาแล้วแต่ว่าของผมอ่ะผมก็บอกไงผมมีพื้นฐานทางทางด้านสร้างไฟมาอยู่แล้วนะครับผม ผมบ่ได้เรียนทางทางสัตว์มานะครับผมบ่ได้เรียนทางสัตว์ทางเลี้ยงหมูมาผมเป็นช่างไฟอยู่แล้วผมก็เลย เอามาแปลงใส่แล้วสายไฟที่พาดนำจังซี่ล่ะเฮ็ดจังใดหาเทื่อไฟมันดูดมันช็อตล่ะบางเทื่อ เฮารู้วิธีอยู่นะครับเฮารู้วิธีอยู่ถ้าถ้าเป็นการจุดต่อหรือว่าจุดเชื่อมจังซี่ครับผมก็จะพันดีๆอยู่แล้วครับผมบ่ได้ไปปล่อยให้ให้น้ำขังหรือว่าจังซี่นะครับหลังคาผมก็เฮ็ดใหม่แล้ว วิธีป้องกัน อันนี้ถ้าเป็นหมูถ้าจังซี่ครับก็ป้องกันอย่าให้น้ำขังก่อนนะครับเบื้องต้นเนาะ การเลี้ยงหมูถ้าถ้ามียุงหลายจังซี่ครับก็คือจั่งเราถูกยุงกัดอิหยังจั่งซี้ครับพอยุงกัดหมูคัน คันเกิดเป็นตุ่มพอเป็นตุ่มก็เป็นแผลเป็นแผลแล้วก็ลามจังซี่ครับอาจจะเกิดเชื้อโรคเชื้อราได้จังซี่ไหมครับพี่น้อง อันนี้ผมผมผมแนะนำว่า ถ้าเป็นคอกดินนี่คืออย่างของผมนะครับถ้าเป็นคอกดิน พยายามเอ่อเฮ็ดคอกในพื้นที่ที่เป็นสูงไว้ก่อนนะครับพี่น้อง ถ้าคอกเราบ่มีน้ำขัง ก็ถือว่าโอ้ถือว่าโชคดีเลยแหละครับแต่ว่าถ้าน้ำขังแล้วก็ชื้นแฉะจังซี่ครับ โอกาสที่จะมียุงมีหยังเนี่ยสูงครับสูงแล้วก็วิธีแก้ไขก็ถึงมีแสงสว่างก็มียุงคือเก่าแต่ว่าคือ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดพี่น้อง เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเราคอกเราแห้ง ก็เท่ากับว่าบ่มีกลิ่นพร้อมแล้วก็บ่มียุงพร้อมจังซี่พี่น้องแล้วก็ มันก็ช่วยได้ในหลายหลายๆอย่างนะครับเป็นการเลี่ยงหลีกเลี่ยงในหลายๆอย่างแล้วทีเนี้ย ถ้า คอกเราแสงสว่างอยู่แล้ว ก็ซอยได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าเป็น ถ้าถ้าไอ้เฮาบ่มียุงหลายแล้วก็นี่ก็ก็ดูแลง่ายนะครับผมช่วงนี้ก็ระวังก็ ดูแลดีๆแล้วกันครับผมถ้า หมูเป็นโรคเป็นหยังมา บางเทื่อมันรักษายากนะครับก็จะเป็นไปประมาณนั้นนะครับ สุดท้ายนี่แหละครับผมสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับผม เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาว่ายุงหลายยิ่งแก้จังใดจังซี่ครับผมก็เป็นห่วงเนาะ ว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยเป็นช่วงฤดูที่ ถ้าเฮาผ่านจุดนี้ได้ก็คือว่าสุดยอดแล้วล่ะครับฤดูหนาวฤดูร้อนก็บ่ค่อยมีหยังนะครับฤดูร้อนก็มีแมงวัน ฤดูหนาวก็หาไฟมากกคือเก่าจังซี่แหละครับผม ส่วนมากหมูการดูแลหมูก็บ่มีหยังหลายเพราะว่าบัดนี้พอประจวบเหมาะกับ หมูราคาถูกบางคนก็คิดบ่มันบ่ม่วนจังซี่แหละครับ ถามว่าผมม่วนผมมันบ่แต่ว่าของผมก็ ขายได้เรื่อยๆจังซี่แหมพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปหยังหลาย บางคนว่าแม่นแล้วเจ้าเฮ็ด YouTube เจ้าหยังเจ้าได้ขายหลายบ่เกี่ยวกันครับพี่น้องบางเทื่อช่องทางซุมื้อเนี่ยบ่ได้เกี่ยวกับพ่อค้าเป็นหลักนะครับ การช่องทางออนไลน์บางคนเอาไปกินบางคนเอาไปเฮ็ดอาหารในหลายๆรูปแบบครับ หมูบ่ได้ขายเฉพาะพ่อค้านะครับคืออย่างผมบอกสู่ๆคลิปนะครับผมบ่ได้ขายเฉพาะพ่อค้าคนเดียวนะครับ บ่ได้ขายเฉพาะพ่อค้าเขาขายได้ในหลายรูปแบบเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังศึกษาอีกอาชีพหนึ่งอยู่เป็นการต่อยอดของหมูนะครับเพราะว่าผมเห็นต้นทุนที่เขาขายหมูไปแล้วแต่ที่นี้ผมเห็นอีกอีกรูปแบบหนึ่งเพิ่นเอาไปขายอีกแล้วคือกำไรเท่าโตเลยนะครับเขาเป็นผู้เลี้ยงให้อาหารเขาได้แค่นี้แต่ว่าคนที่ปลายทางเนี่ยเพิ่นได้หลายกว่าเขาเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอาไปปรับเปลี่ยนเดี๋ยว ผมประสบผลสำเร็จตัวนั้นก่อนเดี๋ยวผมจะเอามาบอกสู่พี่น้องฟังนะครับ ฮอดตอนนี้แล้วฝากพี่น้องเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับหน้าฝนก็ดูแลคอกกันดีๆครับอย่าจืน จืนแล้วบางเทื่อมัน ยุงบ่พอกินก็มาพร้อมจังซี่ครับถ้าคอก เขาแห้งเขาหยังเรื่องกินก็บ่มีปัญหาครับ ครับพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มแล้วก็ช่องทางเพจ Facebook นะครับเพจ Facebook หมูป่าท่งนาฟาร์มแล้วก็อีก ก็หรือว่าเบอร์โทรก็ได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หก แปดครับเป็นเบอร์โทรผมโดยตรงครับ รับผสมหมูบ่เสริมเสริมนิดนึงครับรับผสมหมูบ่ถ้าถ้าอยู่ในเขตเมืองกาฬสินธุ์นะครับถ้าอยู่ในเขตเมืองกาฬสินธุ์ รับอยู่นะครับรับอยู่เดี๋ยวราคามาคุยกันครับผมเพราะว่าหมูต้องอยู่ผมต้องเอาหมูมาอยู่นำผมถึงสามถึงสี่มื้อนะครับเดี๋ยวแต่แม่พันธุ์ว่าผมจะขังในรูปแบบประมาณนี้แหละครับคือยังเจ้าแบบสี่จังซี่ เพราะผมจะบ่ให้เขาเขาขึ้นโคมเทื่อเดียวแล้วก็เอากลับบ้านนะครับเพราะว่าบางเทื่อการผสม ผสมติดจังซี่มันมันมันหลายๆอย่างนะครับผมก็เคยเจอปัญหาแล้วจึกเทื่อเดียวแล้วก็เอากลับบ้านจังซี่บางเทื่อมันบ่ติดบ่หยังผมต้องกลับไปซ้ำรอบให้จังซี่ครับ นี่แหละครับผมสำหรับมื้อนี้ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มบ่มีหยังหลายครับ ได้เว้าถือเว้าหลายเว้าออกทะเลเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเนี่ยนะครับ สำหรับมื้อนี้ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับ